ทางเขื่อนลำปาวค่ะ กาฬสินธุ์นะคะ ได้ส่งน้ำเต็มอัตราซ่อยเหลือพื้นที่เกษตรค่ะ หน้าแล้งกว่า 300,000 ไร่นะคะ เพื่อที่สิซ่อยเหลือพื้นที่การเกษตรปลูกข้าวนาปัง ปลูกพืช แล้วก็เฮ็ดประมงเลี้ยงกุ้งก้ามกรามค่ะ ช่วงหน้าแล้งนี้นะคะ ทางด้าน ผอ. โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเพิ่นก็ย้ำค่ะ ว่ามีปริมาณน้ำที่เพียงพอทุกกิจกรรม แต่ว่าก็ขอความร่วมมือเกษตรกรใช้น้ำกันอย่างเอื้อเฟื้อ แล้วก็แบ่งปันให้กันว่าซั่นค่ะ นายสำรวย อินพิทักษ์ค่ะ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว หรือว่าเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เพิ่นได้บอกนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ตอนนี้เขื่อนลำปาวเฮามีปริมาณน้ำอยู่ที่ 1,226 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งคิดเป็น 61% ของความจุเขื่อน ความจุเขื่อนนี่สิอยู่ที่ 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการบริหารจัดการน้ำได้ดีนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้สามารถกักเก็บน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ ช่วงหน้าแล้งปีนี้ค่ะ ก็ยืนยันนะคะว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำลำปาวนี่ มีเพียงพอทุกกิจกรรม บ่ว่าสิเป็นการเกษตร การประมง การอุปโภคบริโภค รวมไปถึงอุตสาหกรรม แล้วก็การรักษาระบบนิเวศค่ะ สำหรับการบริหารจัดการน้ำช่วงหน้าแล้งนะคะ ตอนนี้เขื่อนลำปาวค่ะ ก็ได้ส่งน้ำเต็มประสิทธิภาพของคลองนะคะ เข้าระบบคลองส่งน้ำ บ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่เฉลี่ยมื้อละ 4.47 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อที่สิซ่อยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูแล้งปี 67/68 นี่ละค่ะ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 296,987 ไร่ที่เพิ่นสิซ่อยเหลือฟื้นฟูนี่ล่ะ แยกเป็นข้าวนาปังอยู่ที่ 291,602 ไร่ มีพืชไร่นะคะ 63 ไร่นำกัน มีพืชผักอีก 148 ไร่ ทางกาฬสินธุ์มีบ่อปลาพร้อมเด้ค่ะ
ครับ
1,435 ไร่ แล้วกะดังเลยค่ะนี่ กุ้งก้ามกรามนี่ เพิ่นมีอยู่ 3,739 ไร่ที่จะต้องซ่อยเหลือดูแลกันค่ะ
นอกจากนี้ครับ ยังระบายน้ำลงลำน้ำปาวผ่านอาคารระบายน้ำ แล้วก็ระบายน้ำผ่านอาคารผันน้ำ หรือว่าสปริงเวย์ เฉลี่ย 2.4 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ไหลเข้าสู่แม่น้ำซีเพื่อซ่อยเหลือพื้นที่ด้านท้ายในจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร แล้วก็อุบลราชธานีนำครับ ซึ่งรวมปริมาณส่งน้ำ ปริมาณน้ำระบาย แล้วก็ปริมาณน้ำออกจากอ่างเทิงหมดนี่ เฉลี่ยมื้อละ 7.98 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวครับ
ตอนนี้หลักๆนะของเรานี่ก็จะดูแลพื้นที่ของ การเกษตรของเขื่อนลำปาวเราเองนะครับก็มีการส่งน้ำเข้าระบบคลองส่งน้ำของเราวันละ 4,480,000 นะครับก็คือเป็นคลองของคลองฝั่งขวาครับประมาณ3 ล้าน 2แล้วก็คลองฝั่งซ้ายประมาณ1.2 ล้าน นะครับแล้วก็มี ที่เราดูแลเรื่องของประปาอุตสาหกรรมแล้วก็ลง River Outlet ที่จะไปดูแลพื้นที่ด้านท้ายอีกวันละ2 ล้านกว่านะครับอันนี้ก็ไปดูแลพื้นที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็จังหวัดยโสธรแล้วก็จังหวัดอุบลด้วยนะครับ ส่วนแผนการเพาะปลูกของเรานะครับตอนนี้ในปีนี้เรามีแผนเพาะปลูกประมาณ 300,000 ไร่นะครับ แต่ก็มีพื้นที่ที่รับน้ำไม่สะดวกนะฮะที่รับน้ำไม่สะดวกเนื่องจากว่าอยู่ในปลายคลองแล้วก็คลองเรามีความยาวค่อนข้างมากนะครับเพราะนั้นมันก็จะมีพื้นที่ที่เพาะปลูกนะครับก็ต่ำกว่าแผนเล็กน้อยนะครับคือ 296,000 ไร่นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในปริมาณน้ำที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะดูแลพื้นที่นะครับในเขตของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวนะครับแล้วก็ ในของจังหวัดบ้านท้ายน้ำนะครับ มีปริมาณน้ำที่เพียงพอแน่นอน
ครับภาครัฐก็ บริหารจัดการเต็มที่แล้วครับก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนำต้องซอยกันคนละไม้ละมือครับน้ำเฮ็ดจังไดจังสิได้ใช้นำกันมาสุคนแล้วก็ใช้ให้มันพอเพียงไปตลอดหน้าแล้งนี่ครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ มันมี อีกอันหนึ่งเด้อค่ะเป็นตาห่วงไทพี่น้องเฮาลื่นเด้อค่ะ
ครับ อืม
อย่าสุลื่นเด้อค่ะขอร้องอีหลีเพราะว่าเพิ่นนั่นบริหารจัดการเพิ่นคำนวณเพิ่นเบิ่งมาแล้ว
ครับ อา
เพราะนั้นต้องเชื่อฟังเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะแล้งนี่หนักเด้อย่าให้ข้าวยืนต้นตายเด้